นี่ถึงต้องมีการบ้านด้วยล่ะเนี่ย ทำไมถึงต้องเรียนกันด้วยทำไมถึงต้องไปโรงเรียนไม่เข้าใจ เออทำไมทำไม
จากนี้ห้ามมาเล่นเบสบอลที่ลานกว้างอย่างนั้นเหรอ แล้วจะให้ไปเล่นที่ไหนแทน
นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะนะไม่ว่าที่ไหนที่ไหนมันก็มีแต่ลานกว้างทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วจ้ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วก็ไม่มีเปียโนด้วย ฉันก็จะได้ไม่ต้องเรียนเปียโนด้วยเหมือนกัน
อืม หรือก็คือ จะให้ฉันพาไปในยุคที่ไม่มีโรงเรียนไม่มีเปียโน แล้วก็เต็มไปด้วยลานกว้างอย่างนั้นน่ะเหรอ
อ่า
อืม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 อ่ะลองใช้ time machine ไปกันเถอะ
ฉันว่ายุคหินก็ดีนะ เพราะว่าไม่มีโรงเรียน อยากนอนตรงไหนก็นอนได้ตลอดเลย
อยากกินเท่าไหร่ก็กินได้ไม่อั้นด้วย
ได้เล่นในที่ที่สุดยอดจนเต็มอิ่มเลยด้วย
ใช่ยอดไปเลยนะ
Let's go เอ๊บมาถึงแล้วบัดจะไว้เอ้ย
<laughs> แบบนี้สิยุคหิน
ฮ่าฮ่าฮ่า
กว้างใหญ่แบบนี้รู้สึกดีจังเลย
อะเทป ว้าวบรรยากาศดูสดชื่นจังเลย
อืม
เออลองดูสิไม่มีบ้านคนแม้แต่หลังเดียวอ่ะถ้าเป็นที่นี่ไม่ว่าจะเบสบอลหรือว่าฟุตบอลก็เล่นได้จนชุ่มปอดเตะไม่อั้น
จะว่าไปก็ใช่นะแอน แต่ถ้าเป็นยุคที่มีอะไรน่าสนุกกว่านี้หน่อยก็คงจะดีเหมือนกันนะเนาะ
อืม
เอ๊ะ งั้นเหรอ
โถ่ได้คืบจะเอาศอกแล้วเนี่ยนายอ่ะเอาไปที่โรงแรมกันเลย
ในที่แบบนี้มันมีโรงแรมอยู่ด้วยเหรอ
มีการสร้างโรงแรมไว้ในยุคต่างๆสำหรับคนที่เดินทางด้วย time machine ด้วยอ่ะดิ
โรงแรมงั้นเหรอ
มันไม่เข้ากับบรรยากาศเลยอ่ะ
อืม นั่นน่ะสิเนอะ
อืมยุคหินน่ะเป็นยุคที่ยากลำบากมากนะ ถ้าไม่อยากพักที่โรงแรมก็กลับบ้านกันไปเลย
อุ๊ย
อะ
นะ
รู้รู้รู้แล้วแหละน่าพักก็พัก
อืม มีการสร้างโรงแรมไว้ในยุคต่างๆสำหรับคนที่เดินทางด้วย time machine ด้วยอ่ะดิ
โรงแรมงั้นเหรอ
มันไม่เข้ากับบรรยากาศเลยอ่ะ
อืม นั่นน่ะสิเนอะ
อืมยุคหินน่ะเป็นยุคที่ยากลำบากมากนะ ถ้าไม่อยากพักที่โรงแรมก็กลับบ้านกันไปเลย
อุ๊ย
อะ
นะ
รู้รู้รู้แล้วแหละน่าพักก็พัก
อืม อ้าวมาถึงโรงแรมกันแล้วล่ะ
เอ๊ะ นี่น่ะเหรอโรงแรม
อ๋อ
ก็มาทำชัดๆน่ะโรงแรมตรงไหน
อืมมันถูกทำให้เห็นเป็นแบบนั้นน่ะละ ตรงนี้ก็คือล็อบบี้ส่วนห้องพักจะอยู่ข้างในรูเล็กๆที่เห็นตรงนั้นไงเล่า
เงอ
โอ้โห ที่พื้นเนี่ยไม่ใช่ดินแต่ว่าเป็นพรมอย่างดีเลยล่ะ ดูสิ
อ๋อ จริงด้วยจริงด้วย
เอออุ๊บแหมตอนแรกก็นึกว่าเป็นหินแต่ที่จริงแล้วเป็นหมอนอิงเหรอเนี่ยเด้งดึงเด้งดึงได้
ฮ่า
อ่า
ด้วยล่ะ
เอ๊ะแถวแถวเนี้ยน่าจะมีล็อกเกอร์อยู่นะเนี่ยอ่ะอ่ะเจอแล้วอ้าวทุกคนมาเปลี่ยนชุดกันก่อนเร็ว
ไง <laughs> เข้ากับบรรยากาศขึ้นมาแล้วสิ
เอาเอาได้อารมณ์มากเลยเข้าเป๊ะ
แอนนายดูเหมาะสุดๆเลย
ฮะเมื่อกี้คำชมหรือคำว่าฮะ
อ่ะมันก็ต้องใช่อยู่แล้วชมอยู่แล้วถ่ายรูปไปด่วน
เฮ้เฮ้เอ๊ะนี่ไงคะแนนเห็นไหมล่ะ
โอ้โหเหมาะมากเหมาะมาก <laughs> สวยจังเลย
อุ้ยเหมาะสุดๆนะจ๊ะชิซุกะจังจ๋า
เครื่องมือยุคหินก็มีนะแต่ว่าทำจากฟองน้ำ
เอาละทุกคนเรียงแถวนะ
มามา
พูดพร้อมกัน
เย้
เย้
มนุษย์ก่อน
มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์
ก่อนประวัติศาสตร์ ชักผ้าไปเยอะๆอ่าเอาละเราไปออกสำรวจกัน
ไอ้โดเรมอน
เออ
เอากระเป๋าสี่มิติวางไว้นี่แหละ
เอาทำไมเล่า
นั่นน่ะสิพวกเราอยากจะลองใช้ชีวิตแบบมนุษย์ยุคหินดูจริงๆนะคือถ้ามันมีเครื่องมือแบบนี้มันก็มันก็หมดสนุกกันพอดี
อืมมันก็จริงอะนะถ้าอย่างนั้นนะ อ่ะเอาไว้ที่นี่ละเอา เอาละไปสนุกกับยุคดึกดำบรรพ์กันให้เต็มที่ไป
เย้
ลุย
เลยไปเลย
ฮ่าฮ่า
ว้าวว้าว
ว้าวหนุกจัง
เฮ้ยจริงด้วยไดโนเสาร์นี่เรามาตามหาไดโนเสาร์กันเถอะ
เอ๊ะ
เอ๋ บ้าเหรอยุคนี้มันจะไปมีไดโนเสาร์ได้ไงกันเล่า
ที่มีในยุคหินน่ะก็คือแมมมอธนี่คือความรู้พื้นฐานแค่นี้ก็ไม่รู้เหรอ
รู้แล้วล่ะนะที่ฉันพูดฉันหมายถึงแมมมอสต่างหากเล่า
เอาละงาน
เอา
เอา
เข้า
รีบมาเลย
มาเสียงมาเลยเสียง
เ
เสียงมาแล้ว
โอ้โห
ใครไปพูดถึงมัน
ว้าย
เป็นเพราะว่าโนบิตะพูดไม่เป็นเรื่องมันก็เลยโผล่มาจริงๆนี่ไง
เฮ้ยฉันแค่พูดล้อเล่นเองต่างหากเล่า
เอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ฉันเกลียดแมมมอสที่ไม่เข้าใจการล้อเล่นที่สุดเลยอะ
อ้ย
เออ
อ๋องี้เองนะแมมมอสตัวนี้น่ะเป็นสัตว์เลี้ยงของทางโรงแรมนี่เองอะ
ได้ขี่ช้าง
อ่ารู้สึกดีจังเลย
<laughs> สุดยอดไปเลยชอบจังเลย
เรือให้เช่าที่ทำจากไม้ท่อนเดียวเหรอ
โอ้คิดครึ่งชั่วโมงเท่าไหร่เนี่ย
นี่อย่าพูดอะไรน่าเบื่อแบบนั้นมันทำลายบรรยากาศนะเฮ้ย
โอ้ยเจ็บ
ถึงจะเห็นแบบนี้แล้วนะแต่สร้างด้วยเทคโนโลยีอนาคตรับรองไม่จมแน่เลย
มีหมอกล้อมรอบแบบนี้ดูลึกลับดีจังเลยนะ
เอ้ยพวกนี้ไม่ใช่หมอกหรอกไอ้น้ำแต่หากเรา
ไอ้น้ำเหรอ
เออ
โอ้ไหนจับดิอู้จริงๆด้วยละน้ำอุ่นๆเอ๊ะนี่หรือว่าจะเป็นออนเซ็นน่ะ
ฮะใช่แล้วล่ะเพราะในยุคนี้มีภูเขาไฟปะทุอยู่เยอะแยะก็เลยมีออนเซ็นอยู่มากมายเลยนะ
นี่ซูเนโอะไปว่ายน้ำกัน
โอ้จุ๊บจุ๊บ
ว้ายเป็นอ่างออนเซ็นที่สุดยอดมาก
ว่ายนะอ่า swim และ swim อ่านี่ตีกันเชียงโอ้โห
อ่านี่นี่นี่ถ้ากบ
งั้นขอฉันไปว่ายน้ำบ้างนะฮ่าอึ๊บ อ้ารู้สึกดีจังเลยสดชื่นจัง
ว้าวงั้นฉันไปด้วยไปด้วย วู
ไม่ไหวไหวเหรอฮะ
้ อืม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 ลุกตรงเลย
เฮ้ย จมเลยเฮ้ย
อืม เฮ้ย
เอ้ยเอ้
อู
ยปะโถเอ้ยอวดเก่งนะนะที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะที่
้ โทษทีลืมตัว
นี่โดเรมอน
ฮะ
อ๋อ
ฉันชักหิวแล้วล่ะ
ใช่เอาข้าวเที่ยงมากินหน่อย
อ๋อถ้ากลับไปที่โรงแรมนะไทม์ลิฟก็จะเอาอาหารมาส่งให้เลยละถ้างั้นกลับกันเลยดีกว่านะ
อ่ะอุ้ย
เออ
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เสียงเสียง
เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้วนั่นมันแมมมอธของที่โรงแรมนี่นา ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้แตกตื่นขนาดนั้น
ย่า
ว้ายอะไรล่ะ
เออเออโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ภูเขาไฟระเบิดนะสินั่นไงปูม
ฮะเหรอ
ตาย
เลย
ใช่เหรอ
อุ้ย
แล้ว
ปูมแล้วควัน
นั่นไงปะทุออก
ภูเขาไฟ
ออกนู่น
มาแล้ว
ระเบิด
เลย
ใช่แล้ว
อุ้ย ตูมเลยลอยลาวา
ไอ้
โอ้ยไม่เห็นรู้เรื่องมาก่อนเลยนี่นะแบบเนี้ย
โรงแรมมันอยู่ที่ตีนภูเขาไฟนะไม่ใช่เหรอ
จื๋ยเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วประตูของ
โอ้ย
time machine มันจะอยู่ไหนก่อน
เฮ้ย ไปละข้าว
เออก็รีบอยู่นี่ไงเรา
อ๋อไทยด้วยไทยด้วยโอ้ย
รอด้วยเด้
เจ๋ยเอ้ยเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อน
โอ้ย
โอ๊ยอุ้ย
จ๋ายเอ้ยอุ้ย
โรงแรมมัน
ดูสินั่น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 มีบางอย่างกำลังมา
หาไหน
ไหนเออจ๋า จ๋า
โอ้โห
ว้ายลาวา
โอ้ย ลาวาไหลไปแล้วโอ้ยโอ้ย หนีดิหนีแล้วหนีแล้วหนีเลย ไปเลย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย รอดทักที
อ่า
รอดแต่แต่ว่าทางเข้า
อ่า
time machine โดนฝังไปหมดแล้วอะ
อันนี้แล้วพวกเราจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะ
ยังไงเราก็มันก็กลับไปไม่ได้อะสิโทรถามได้
อีกแล้วแหละแบบนี้อีกแล้วเป็นแบบนี้ทุกทีเลย
แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่เพราะเครื่องมือเสียนะคราวนี้ม่อนไม่รู้ไม่ใช่ด้วยแล้ว
งั้นจะให้เราใช้ชีวิตอยู่ในยุคนี้อย่างนั้นเหรอ แบบนั้นฉันไม่เอาด้วยหรอก
นี่ ไม่มีเครื่องมือที่จะใช้แทน time machine เหรอ
อ้าวก็กระเป๋าวิเศษสี่มิติที่ใช้เก็บเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยมัน
เอากระเป๋าสีมิติวางไว้นี่แหละ
ทำไมเล่า
นั่นนะสิพวกเราอยากจะลองใช้ชีวิตแบบมนุษย์หินจริงๆดูสักหน่อยอ่ะ
เฮ้ยก็โนบิตะบอกว่าอยากจะลองใช้ชีวิตแบบมนุษย์ยุคหินจริงๆดูไงก็เลยให้ฉันเก็บกระเป๋าสี่มิติเอาไว้ที่โรงแรมไม่ใช่ไงแล้วจะมาบ่นอะไรกันเล่า
มันเป็นความผิดของโนบิตะเต็มๆเลย
เฮ้ย
เพราะว่าโนบิตะบอกว่าอยากจะมายุคหินนั่นแหละและเป็นแบบนี้เห็นหรือเปล่าแล้วฉันไม่ยอมนะ
โดเรมอนไม่มีวิธีติดต่อกับโรงแรมเลยเหรอ
โอ้ยเออเออเออจริงด้วยนะในยุคนี้ยังมีโรงแรมอยู่อีกแห่งหนึ่งนี่นะถ้าไปถึงก็ได้มันน่าจะไหวนะ
อ๋อจริงเหรอ
อ้าวแล้วมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ
เออที่ตีนภูเขาลูกนั้นไง
ภูเขาเหรอ
ภูเขา
โอ๊ย
เอ๊ะแล้วอยู่ไหนอะภูเขาอะ
ไกลจัง
ฮะโอ้โห
ชี้ไปนู่นเหรอไกลมาก
ไกลลิบเลย
นะ
เลยอะ
เฮ้ย
ไหวเหรอ
ไกลมาก ว้าย
โอ้ย
อ่า
มีแรง
อ่า
หมดแรง
โอ้ยอย่าง
สามตัว
เลย
ไง
น้อยๆถ้ามีคอปเตอร์ไม้ไผ่เป็นก่อนนะ
ไง เฮ้ยตอนนี้หิวชะมัดเลยฮะ
ฮะ
จุ๋ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
หนีแล้วหนีแล้วเข้า
ไม่ ไม่ใช่วัวนะ
หนีมันเอาไปกินเร็ว
เออ เออแค่ครึ่งทางยังเจอขนาดนี้แล้วทางที่เหลือจะไม่แย่กว่านี้เหรอเนี่ยพวกเราอาจจะเจอแมมมอธป่าก็ได้หรือไม่ก็หมาป่าหรือก็เสือเขี้ยวดาบหรือไม่ก็มนุษย์ยุคหินตัวจริงอ่ะ ตายแน่
เฮ้ย เหมือนจะใช่จะเจอจริงๆอะนะ
หอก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 
โอ้ย โอ้
โอ้ย
ย
เยอะเลยว้าย
มากันเยอะเลย
เอ้ย เอ้
โอ้
ยฉันถึงบอกกันแล้วว่าไม่ชอบมนุษย์ยุคหินน่ะ
ย
เออตายแล้วช่วยด้วย
มาบ่นอะไรตอนนี้เล่ามันไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นหรอกนะเอ้ยปล่อยฉันแน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดเรมอนพวกเราจะเป็นยังไงกันต่อละเนี่ย
ไม่รู้เลย ช่วยด้วย
บอกบอก